เด็กเนาะในวัยหกเดือนถึงแปดเดือนนะคะคืออย่างที่บอกเนาะคือเริ่มกินข้าวได้ตั้งแต่สี่เดือนถ้าลูกพร้อมแต่ว่าโดยทั่วไปค่ะในตำราก็จะเขียนว่า หกถึงแปด เดือนในส่วนของ หกถึงแปด เดือนนะคะคุณแม่ป้อนข้าวลูกนะคะหนึ่งมื้อ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
หกถึงแปด เดือนนะคะคุณแม่ป้อนข้าวลูกนะคะหนึ่งมื้อลักษณะนะคะเนื้อที่ป้อนให้ลูกเป็นแบบเนื้อโจ๊กนะคะเนาะปริมาณที่ให้ลูกกินนะคะต่อมื้อประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะส่วนนมที่จะให้ลูกกินเมื่อลูกอายุ หกถึงแปด เดือนนะคะวันหนึ่งเนี่ยตกเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง ออนซ์ต่อวันส่วนน้ำนะคะถ้าจะให้ลูกกินก็คือหลังจากที่ลูกกินข้าวเสร็จแล้วนะคะสามารถป้อนน้ำให้ลูกกินได้ สองถึงสาม ออนซ์ต่อมื้อข้าวนั้นๆโอเคไหมหรือว่าถ้าระหว่างวันลูกมีความแบบกระหายอะไรเงี้ยก็คือสามารถป้อนให้ได้แต่ถ้าลูกกินนมเยอะน้ำก็ไม่ต้องกินเยอะก็ได้โอเคไหมอันนี้คือ หกถึงแปด เดือนต่อมา แปดถึงสิบ เดือน แปดสิบ แปดถึงสิบ เดือนก็จะมีความ advance แล้วนะคะคุณแม่ก็จะแบบเริ่มเจอแล้วว่าลูกเนี่ยบางคนก็แบบเอ้ยทำไมการป้อนข้าวมันดูแบบทำไมมันดูยากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าลูกเองก็เริ่มโตเนาะแล้วเขาคือสามารถทำอะไรอย่างอื่นได้แล้วก็ แปดถึงสิบ เดือนนะคะจะเป็นช่วงที่เขาค่ะชอบใช้มือของเขานะคะหยิบจับอาหารเข้าปากเพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงนี้เราอาจจะเปิดโอกาสนะคะทำในส่วนของผักนึ่งนะคะที่แบบชิ้นเล็กๆนะคะหรือว่าไข่เจียวชิ้นเล็กๆอะไรพวกนี้ค่ะวางแล้วก็ให้ลูกแบบหยิบจับเข้าปากอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะแบบช่วยส่งเสริมนะทำให้ลูกมีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าน้องเด็กบางคนก็อาจจะไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงไปมากนะแพทเทิร์นการกินข้าวก็จะเหมือนเหมือนเดิม มา แปดถึงสิบ เดือนนะคะลักษณะเนื้ออาหารนะคะจะเป็นเนื้อแบบข้าวต้มมีการฝึกในเรื่องของการแบบเคี้ยวนะคะเนาะเราจะปรับอาหารนะคะให้เป็นลักษณะเหมือนแบบเนื้อแบบข้าวต้มนะคะแล้วปริมาณนะคะให้ลูกกินเนี่ยค่ะวันละประมาณ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ให้ลูกกินนะคะสองมื้อแล้วแต่คุณแม่จะกินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงก็ได้นะคะเนาะแล้วก็นมนะคะก็จะอยู่ที่สิบหกนะคะนมอาจจะลดน้อยลงนะเพราะว่าลูกจะกินข้าวได้ดีกินข้าวได้เก่งคุณแม่บางคนจะมากังวลใจว่าแม่ลูกกินนมน้อยจังเลยถ้าลูกของคุณแม่กินข้าวได้เยอะกินดีกินเก่งนมเนี่ยอาจจะกินลดน้อยลงมาได้นะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ลูกค่ะจะกินนมนะคะต่อวันอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบหกถึงสามสิบสอง สามสิบสอง ออนซ์ต่อวันนะคะขออภัยนะคะลิ้นพันกันนะคะที่อายุประมาณ สิบถึงสิบสอง เดือนในส่วนของตรงนี้คือจะต้องบอกเลยว่า texture อาหารก็จะเริ่มปรับไปนะคะต้องการให้ลูกนะคะมีความที่แบบกินอาหารใกล้เคียงกับผู้ใหญ่เราเราจะปรับนะคะในส่วนของเนื้อข้าวค่ะให้ใกล้เคียงนะคะกับข้าวสวยให้ได้มากที่สุดนะคะค่อยๆปรับค่อยๆปรับมาเนาะในส่วนของตรงนี้เองนะคะลูกจะต้องกินข้าวสามมื้อเช้ากลางวันเย็นเนาะเพราะว่าลูกค่ะจะเริ่มเข้าสู่หนึ่งปีเพราะว่าหนึ่งปีแล้วอะค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่หนึ่งปีลูกจะกินข้าวเป็นหลักนะคะนมเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้นถ้าลูกอายุที่ สิบถึงสิบสอง เดือนนะคะลูกอาจจะต้องกินข้าวสามมื้อปริมาณอาหารที่จะให้ลูกกินก็คือ หกถึงแปด ช้อนโต๊ะนะคะเช้ากลางวันเย็นเนาะส่วนเอ่อ texture อาหารก็จะเป็นเหมือนแบบข้าวสวยแล้วก็ปริมาณนมก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกถึงสามสิบสอง ออนซ์ต่อวันนะคะโอเคไหมทีนี้พอหนึ่งปีเนาะพอหนึ่งปีคือลูกคือจะกินข้าวเป็นหลักนมก็จะกินเอ่อลดน้อยลงนะคะพอหนึ่งปีก็คือลูกจะกินข้าวเป็นเหมือนแบบข้าวสวยเป็นเหมือนผู้ใหญ่เรารสชาติซอฟต์ลงนะคะเนาะโอเคไหม